จู่ๆผมก็คิดว่า ถ้าเพลงหายไปผมจะเล่น forsaken ได้หรือเปล่า วันนี้ผมเลยจะมาลองกัน โดยผมจะปรับ Music ให้เป็น0งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ รอบนี้เป็น 1x โดยภารกิจของผมคือชนะตานี้ให้ได้ ผมเริ่มมาด้วยการปั่นไฟเครื่องแรก แล้วผมก็เจอ 1x กำลังสู้กับเชดอยู่ผมจึงวิ่งหนีมาเพราะผมยังช่วยไม่ได้ ผมพยายามหาเครื่องปั่นไฟเพราะผมอยากให้รอบนี้จบเร็วๆ ผมรู้สึกแปลกมากพอไม่มีเพลง มันเงียบมาก ผมเจอเครื่องปั่นไฟ ระหว่างผมซ่อมผมก็ได้ยินเสียงมีคนโดนฆ่าไกลๆ แล้วพอผมมองดูก็เจอ 1x แล้วผมก็กลายเป็นเป้าหมายต่อไปของ 1x แต่เชดก็มาฟันแต่ไม่โดน แล้ว 1x ก็เปลี่ยนเป้าหมายไปหาเชดแทน ผมจึงรอดไป แต่ไม่นานเชดก็ตายทำให้ผมรู้ว่ามันเอาผมต่อแน่ เพราะมันไม่ฆ่าอีกคนแน่ มันน่าจะอยากเอา LMS แล้วมันก็มาผมจึงพยายามโดนตีให้น้อยที่สุด แล้วมันก็ใช้ Mass Infection ผมจึงจะขึ้นที่สูงแต่มันก็โดนผม ผมจึงจะหนีไปที่ภูเขา แล้วเชดก็ได้สตันมัน ผมจึงใช้จังหวะนี้วิ่งหนีมาที่ภูเขา แล้ว 1x ก็ยังไม่มาผมจึงใช้ Medkit พอผมเลือดเต็มมันก็มาทันแล้ว ผมจึงวิ่งหนีไปเรื่อยๆ แล้ว stamina ผมจะหมดผมจึงจะยิง แล้วสิ่งที่ผมไม่คิดก็ได้เกิดขึ้น ปืนระเบิด ตอนนั้นผมไม่รู้จะไปตรงไหนแล้ว ผมจึงวิ่งไปเรื่อยๆ แต่ stamina ผมก็น้อยกว่ามันผมจึงตายไป แล้วก็ได้ LMS แต่เชดก็แพ้ไป อย่าหาลอง